สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะบอกราคาพระนะครับเป็นหลักนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหรือว่าหลักล้านนะครับราคาเนี่ยขออนุญาตไม่บอกตายตัวเนื่องจากสภาพพระนะครับมีหลายสภาพเราขอเป็นจุดพิจารณาขั้นต้นให้ท่านเท่านั้นเองนะครับส่วนการเช่าหาซื้อขายเนี่ยยังไงจบที่สองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้ขายหรือว่าผู้ซื้อนะครับนะวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี สองห้าศูนย์หก เนื้อโลหะผสมนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นๆจนหลักหมื่นกลางๆนะครับรายการต่อไปครับสมเด็จตัดชิดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี สองห้าหนึ่งหก นะครับเนื้อทองระฆังมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีปี สองห้าหนึ่งแปด เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนปลายจนถึงหลักล้านครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะบำรุงรุ่นแรกปี สองห้าศูนย์สอง เนื้อทองแดงลมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นจนถึงแสนกลางครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบารุ่นแรกปี สองสี่แปดสี่ เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักล้านต้นครับรายการต่อไปครับเหรียญหล่อหนุมานแบบโมคลาหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเนื้อทองผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงปู่เม่งวัดบางสแกปี สองห้าศูนย์หก เนื้ออัปปะก้ามีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเม็ดแตงหน้าผากสีเส้นนิยมสุดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี สองห้าศูนย์หก เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นจนถึงหลักแสนกลางครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์เตารีดใหญ่ เอ ปี สองห้าศูนย์ห้า มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นจนถึงแสนกลางเช่นกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับหวังว่าจะมีพระหลวงพ่อนะครับที่ถูกใจเพื่อนๆนะครับหากเพื่อนๆอยากทราบพระหลวงพ่ออะไรนะครับยังไงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะครับเพจและ YouTube พระเครื่องสามมิติของเราไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์จากเพจพระเครื่องสามมิติต้องกราบลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ